คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
เอาอยู่ ลงไหล บ้านนี้คือมีแต่นมเหรอ
ไม่อยากเกิด
มีแต่นมไหล ผมมีแต่นมเนี่ยบ้านนี้ เบิ่ง ก็ต้องมีถือ
เออ สี่สองสี่เอียวนี่
มันนี้
ต้องถือเก็บตาละ สี่เอียว
มันแค่ใส่บ่
สี่สอง สองเอียวนี่ ข่อยบู้แล้วข่อยตามเพื่อนๆ ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่
เหม็นหยัง
สูงดอก โอ้ย ที่หก
ยังหกนี่
หกสูง
หนังเป็นยังเอียง มันตรงกว่านะครับ
มันมีหกวางงาน
มันเป็นยังเอียงเลย มันเอียงเลย ก็เลยขอนั่งบ่ตรงเองนะ
มันเอียงอะไร ตัวนี้เอียง มันแบบเนี้ยเป็นมันตรง
ก็ไปนั่งบ่ตรงเองนะ
เอียงตัวนี้ค่ะ
น้ำเอียงเอียง เออ เออ
ตรง
เอาเจ๊เปิดได้นี่
มาแล้ว มีของไผ
น้ำเป็นอะไร
ต้องถามน้องแม่ไปโน่น
บ่ บ่
ย่างเอาเลย ของผู้ใดก็ได้ คือเขาอยากไปจำเอง
เออ
เต็งหก
จำได้ของยากเพราะ
หกสูงกับเต็งหก ห้าสี่ สี่สูง ไปเปิด รอบนี้รอบนี้ไป อย่าอยากต่อ
ห้าสูงกับสี่สูง สี่สูง มาใส่ตามนี้เด้อ
เอาเต็งสูงแล้วนะ เอา
ได้เสียแล้ว เอาขึ้นเห็นเบิดกันนะ เอียว หก สี่ โอ้ 11
มือมาเลย เยอะ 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 มีมันถือแล้วเนาะ
สี่เอียวข่อยแล้ว ข่อยถือสี่เอียวเด้อ
1,000 เนาะ
เดี๋ยวไป
สี่เอียวเจ๊
ฮะ
เจ้าสี่เอียวข่อยไป
ได้บ่จักใบ
สี่ใบ
เอ้า เต็งหก
เต็งหก
สี่ใบ
2,400
264
จับ
พอไม่ไหวจะได้จ่ายไว้
เนี่ย
จับเอียวก่อนนะ น่าจะจับหกกับสี่ให้ดีใจก่อน
เออ ข่อยเห็นเอียวแล้วก็ดีใจละ มาหกก่อน เอามาให้ดู เอาได้แบงค์ 500 สองใบ
ข่อยใส่แต่แบงค์ร้อยมื้อนี้
ตามจนได้พุ่นละ สี่สองสี่เอียวนี่
ตามมันเลย หูสิขาดเลย
สองเอียวอีกลูก โอ้ เอาหกเอียวดีกว่า มันมาดูหกเอียวนี่
หกเป็นสี่ เอา เอา
เป็นหกอยู่ หกสูงไปก่อน สี่ต่ำเอามาสี่สูงเลย
ซ้ำนี่
เออมันนี่ก็พอมีสามมา
นี่เด้อ มาใส่นี่เด้อ
ธรรมดาใส่ละมือมันต้องตายสามเลยเนาะ
นี่เด้อ เอา
อืม
ใช่ไหม
อืม
เอามาพาปาก ตัวเต็งเต็งต่ำ
สี่ สี่เอาบ่
เอา
เอาเปิดมาอยู่หาทางบน
โอ้บ่เอาแต่เต็งสี่บ่เอาแต่เต็งสี่ต้องงานเอาบ่จ้ะ
เออ เออ
เต็งหาบ่
มาใส่พาปากเต็งเต็งต่ำ
เต็งหาไปจัก2,000
อืม
<coughs> เออมาลงมา
หนักหนักยังหรือคนละเครื่อง
หนักหนักเอี่ยวกันหนักอ่ะ
หาเอากันเนาะหา
หาก็เอาบ่เอาแต่สี่อย่างเดียว
เออ
ตัวนี้ก็บ่เอาตัวนี้บ่เอา
เออ
มาเตะ สี่
สี่ห้า
ห้า
หก
หก
โอ
เออ้
อีกแล้ว
ใต้เพใต้บาท
ตายค่อย จะได้ไปกดเงินเลยนี่
มัก46บ่ได้แทง46แทงหก
เดี๋ยวจะได้โอนเงินเลยนี่บัดนี้
แทงเต็งหา
บานนี้เพใต้บาทเป็นตาของฉัน
บ่เอาแต่เต็งสี่นี่
เออ
เจ้าจ่ายไปเต็งสี่ให้เจ้ามือจ่ายไป
เป็นสีของใคร
นั่นน่ะ
อะไรพันหนึ่งวะ
ไปเลย
อืมโอ้ยจ่ายแค่พันเดียวเจ้ามือ
นี่ที่เหลือ
มา
ที่เหลือข่อยได้บ่เนี่ย
สีสูง
สี่สูงกินไปเจ้ามือกินไป
กินไป
อืม
สี่สูงไป
สีสูง
หาสี่
มีคนหา
หาสี่
หาสี่กินไปเจ้ามือกินไป
3,000
3,000 หนึ่งสองสาม
เป็นของเก็บอ่ะ
เต็งหายเท่าไหร่
เป็นหา2,000
2,000
เต็งหา2,000บ่
4,000
หนึ่งสอง สามสี่
โอ้
อืม
หาสูงกินไปเจ้ามือ
อืม
หนึ่ง สองสาม ไป
อืม
เอาข่อยเนาะ
เออหาสูงอ่ะ
หาสอง
1,500
เจ้านั้นเท่าไหร่นะ
1,500
1,500
6 5 1,500
เอาขึ้นไปเลยสามใบบ่นะ
สามใบ 1,500 1,800 1,800กับทุน
สามใบ เอา1,200
1,200ที่นี่
อืม
พระเอกใต้มานี่
เอา
หกสูง2,000
หกสูง2,000เนาะ
อืม
อืม
อันนี้สี่
หนึ่งสองสามสี่
มานี่พระเอกใต้
ไป
อันนี้6,000 กับทุน
สามตาเลยเนาะ สามตาสอน
6,000 ต้อง
อันนั้น
เหรอ
ทุน
เท่าไหร่
6,000กับทุน
อีกสอง
6,000 รวมทุน
อืม
นี่ใบหนึ่ง สองใบ
สองสี่หกพ่ออยู่กับอัน
6,000กับทุนน่ะนะ
เอาไปได้ไหมเอาไหมเนี่ย
เอา
6,000กับรวมทุนยังไง
นี่เรียก6,000 2 4 6
บ่เอาเป็นว่าเนี่ยข่อยเอานะ
หกสูง
ข่อยเอานะ
เอาหกสูงสอง
ได้ 9,000
เต็งหกว่าแม่นบ่เนี่ยเอ้ยเต็งสูงเต็งหกหรือเต็งสูงบ่
โอ้
หกสูงสองใบ
หกสูงนี่สองใบ
เออก็เต็งสูงเต็งหกบ่เอาดิ
เอามาจ้ะ
เสียงสูงอีก2,000กับแม่น
เจ้าว่าเจ้าข่อย
บัดนี้เขาอยู่ของเจ้า
เราเรื่องนั่นนี่
ของเจ้านี่เท่าไหร่
มันมีสามใบ
ฮะ
3,000
3,000
เอาอย่างเดียวขาดทุนเลย
แม่นบ่
3,000 6,000
อ่ะ
อืม
ไป
ว่าสิบ่เอาบ่เอาข่อยเอาเด้อข่อยจ่ายไปเบิดแล้ว
บ่จะต้องมาได้ง่ายว่าตัวนั้นตัวนี้นะ
ห่วย
ของแนวมันได้เนาะก็บอก
ข่อยก็จ่ายเทื่อละแผลดิ
แสดงว่าเราจ่ายไปแล้วสูงนะแล้วมันจ่ายกัน
มันเห็นเงินจับยิบไปถือ
เอา2,000ก็จ่ายไป4,000พอดีว่าแม่นบ่
หกสูงกับ4,000
ไปบาทนี่พระเอก
หกสูงกับ 6,000 กับคุณ
หกสูงสองใบ
จะสิแบวไปใส่บาทหูจ้ะ
แค่คอยแทงบ่ถูกแล้ว
จะแต่งมือถือได้บาทคอยจะสิถือ อ้าว
ตำมัน
ไปบุได้บัดเปลี่ยนกันบุคือว่า
ตำ
เอออร่อย
สี่สี่เอียว
เอี่ยว
เอียว เหลือสองใบนะสี่สอง สองใบ
นี่เด้อ
อืม
นี่เด้อ
อืม จำเขา
จำเอา
เอาไปเนี่ยเหรอ
จำเอา
ของ
จำเอา
เอ๊แล้วจำ
มาแค่นี้ มาใส่ตำสามตำเอียวยังละครึ่ง เต็งเต็งตั้ง
กันเลยจ้ะ
เอาอีกดู ลงคาปากแล้วเต็งเต็งตั้ง
อืม
ห้าห้าห้าโอ้มาได้ยังไงวะ
กิน
เอาไปหาตัว
จะสูง
สามตัว
เดี๋ยวตัวนี้ก็สูง
ไปหาสูง
สูงเท่าไหร่ ไม่กินหาสูงถือก็เนี่ย
5,000 5,000หาสูงอีกใบหนึง
หาสูงอีกใบนึง
ไปสูงอีกวัน
โอ้จ่ายอย่างเดียวแล้วก่อย
จ่ายอย่างเดียวอย่างเดียว
มาบ่นี่
รับของเนี่ย
วันนี้มาจ่ายตัวนี้
วันนี้มาจ่ายวันนี้วันจ่ายพรุ่งนี้วันบ่าย
เออถึงมากินแต่เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะคนรับเหมาใส่
หาสูงวะ
หาสูง1,000
หาสูง1,000เอาไป เต็งสูง5,000เนาะ
อืม
อ๋อติดตัว จกกระเป๋าได้บาทเนี่ย
เป็นแค่เดียว
รวมแล้วเงินแสนคอยปิวแว่งเลย
หลายตายได้สองเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มาแดงแดงละหา
หกเจ็ดแปดเก้า 9,000ข้างไป1,000ได้ป่ะเจ๊
มาเห็นจะมือหรอกนะ
เท่าไหร่แล้วเนาะ ได้ต้องจ่ายสด
โอ้เอามาก่อนได้
มาเป็นจะมือแท่งจะมือรถ
เก้าเอา10 เอาไป
ได้ต้องจ่ายสดงดเตือน
ถ้าเป็นเจ้าแท่งจะมือรถนะเมาดีไปนะ
เรือท่วง
เอาเบิ้ง
ไปได้ป่ะเนี่ย ไปไป
มาครับมาเนี่ยเราหาเลย
อย่าไปเตะของเลยอย่าไปเตะเลย นั่งนี่
ไปยังแห้งแค่ไหนเนาะ
แท้เอาถือเลยว่ะ
เออ
แต่ผัดเปลี่ยนลูกมาเนี่ยมีแต่หมอแทนจมูก
ได้ไหม
เนี่ยเนาะ
พวกเมาก็ดีแล้ว
หมอแทนจมูกเลย
ไปเมาคน 8 9 10ไปเจ็ด
มีหาบ่มีหางาน งานนี้บ่มีหา
ไม่หา ยัดรถจ้า การยัดรถ
3 2
เดี๋ยวมึงเคลียร์
เนี่ย
หาสามเอาซ้ำนี่แหละ
เดี๋ยวมึงเคลียร์ก่อน
2
ลงซ้ำนี่แหละ
ลงต่ำเลยนี่เลย
ลงรถว่าอยากหรอ
เออ
เดี๋ยวมึงเคลียร์
ไม่ยากสิ
อืม
หลายตายเนาะ
อืมโดนนายตาเมาแทนตลอดเลย
เอา
มันเป็นสูงวะสูงไฮโล
ไป
มาเบิ้ง
ไฮโลสูงไม่เป็นสูง
คันถือก็
มีสูงหรือลงต่ำ
จะมือจ่ายแทนจะเทือเนี่ยสอง
สูง
2 6
หกหก
จังว่าสูงก็ยังว่าไง
6บ่มีสี่
กินเด้อ
ไปดิ
เอา
แต่ว่าอย่างเงี้ยของเป็นหกสูงมายัง แต่ต้อง
เต็งหา
หูเกียอยู่เลย
เต็งหามาหก
เต็งห้ามาหก
น่าสิหกห้าให้ซะ
บ่ให้สูงสูงก็ขึ้นสูง
แต่ว่าท่านถืออยู่ไฮโล
เอาอีกแล้ว
ออกลูกตัวดีขนาดนั้น
กล้วยมาให้ลูกคนแน่ ลูกพ่อนั่งมันอยากกล้วย
เอาไปกินเบิร์ดวีนี่
ห่วย หัวสัตว์มันผมตายแล้วเนี่ย เอา
เต็งหก
แล้วไปตามก้นน้ำดูเต็งหกน้ำ
เต็งหกนี่
หกสูงเต็งหกเนี่ยเนาะ
เอาลูกตำมาเลยเป็นยังไง
เอาไปรถ
อ่ะ จับถูกตายไปแล้วลุง
จับพันมา ข่อยก็จะมาเอาหนึ่งสองสามสี่ สี่พัน
ใส่สีต่ำเนาะ
หนึ่ง 2,000เนาะ
ใส่สีต่ำใส่อันนี้สีสูงมันบ่
สี่หก
โอ้สีหกสีใส่สีสาม ขนาดยากเลย อ่ะใส่สาม
เอาแต่ซ้ำนี่แหละ
สี่แล้ว
สี่หกแล้วนะอ๋อ
หกแล้ว
สีสามก็ถือ
โอ้ยยังวะ
กินนั่นเลย
เรียกว่าอย่าง
463เลย
463
กิน
13ค่ะ
เออ
คือช่วงเขาถือตีกับขัน
มี5,000 บ่ได้
6,000 ทั้งหมด 6,000
โอ้โห
ของข่อย 4,000
โอเค
ข่อยก็มาดัดแต่ว่า ดัดถือแท้
ต่อไปเลย 64
64ว่าห้า
ใส่43ก็เท่ากัน
ใครเราบ่เสียเนาะ
ของข่อยเต็ง
นี่ยังมันบ่ได้ถือว่า
นี่ของข่อยเต็งหก
ไม่ได้ขอดีใจป่ะ
เต็งหก 4,000 เจ๊
ได้
เจ๊เอาหกพอบ่
หนึ่งสองสามสี่
ตาม
หนึ่งสองสามสี่ไป
เต็งหก 2,000
เต็งหก 2,000 เบิดเลยในหนึ่งสันไป
โอเคขอบคุณครับ
โอ้ ถือว่าจะมามี43มาเดี๋ยว
เฮ้ย
เนาะเขาจะไม่ตาย
โอ้ตัวนี้หนักมือหน่อย
เต็งหาลูก
เต็งหา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งสี่ไป
แปด
เอาหายไหมวะ
เอาหา
เต็งสี่วะ เต็งหกทำนั่นแหละพอจบ
มันหยาบ เดือนไปเดือนมา
หกสูง
สี่ต่ำ สามต่ำ
หกสี่ดู พอ ไปเอาแต่เต็งสี่เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เต็งว่าเอาหรอก อยากย่ำใดเดี๋ยวโดนย่ำนั้นเลย
เอา
ปล่อยให้เจ้ามือกินซะไปใจของข่อย
เออมันแดงมันจะเจ้ากันได้ไหมเนาะ
สี่
น้องเดียวไง
สามสี่ 11
กินแล้ว
อ่ะคือทางของทางสี่
ข่อยที่ละจ่ายบัดนี้
ใจก็ได้อีก
ตอนแรกจานสี่คน
จ่ายสี่มันใหญ่คนแหละ
โ
โอ้ย ที่ว่าจะจับโดนโดน
เจ้าน่าจะเฮียนแท้
เป็นทรงนั่นวะ
มื้อนี้มึงจะมา
สี่เลยนะป้า8,000
วันนี้มาบ่ดี
บ่เอาเงินได้มื้อนี้
4,000 4,000กับอีกสองเด้งโอ้12,000
12,000
หนึ่งสองสามสี่
เข้าใจบ่
นี่ยังมากินอยู่บ่นี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอาของเราติบ่แม่นของอีนางติ
ไม่เอาเลย
นับเบิ่งดู
12,000 พอดีป่ะ
ของเราบ่
12,000
ไม
พ่อบ่
่
ข่อยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
เออไปได้โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้า
นับเบิ่งดู
อ่านเสียไว้แล้ววะเจ๊
หก หกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่
ข่อยนับเสียไว้แล้ว นับฮอด10หนึ่ง
มา
ของข่อยบ่ต้องนับหรอกคนเรียนสูงแล้ว
คือบ่นับ บ่หรือว่าจ่ายบ่ครบอีกเลย
มาสี่อยู่สองตัวพุ่นนะ
ฮะ แทงตาละ200 ยักตาละพันสองพันตาละ5,000
แบ่ง 500 นะ 500
นอนอยู่
ตามทุนขึ้นบ่ได้หรอกข่อย
11เนาะ
ส่ง
โอ้ขนาดแทงดีไปเสียเฮียไหม
แทงดีเลย
เออ
เสียเฮียครับไปดีเสียเรื่องไม้นะ
สูงแล้วเพิ่นสิใส่
กักหกสี่
จักหก
มันสูงกันเนาะ
อืม
บ่ดอกก็กลางสุด
เพิ่นเอาตัวกักบ่เป็นดอกเพิ่นบ่รู้จักคำว่ากัก
ผมบ่จัก
อืม
<laughs> ข่อยต้องกักเพิ่นจังบ่อยาก
นี่เด้อ
เอาไปขาลน
เออเพิ่นบ่รู้จักคำว่ากักเพิ่นบ่กล้าจับเห็นบ่
แต่เอาเป็น
เห็นมันได้พอยาระวานจับ
อืม
เงินมันได้บ่กล้านะ
เพิ่นจับกักบ่เป็น
อืม
อืม เอาไปเปิด
อืมอันนี้เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสาม
อืมสวยจังนะ
สามพันนะ
จะลงเท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะ
3,000บ่พุ่นตัวของข่อยเจ้าบ่ได้ของข่อย
บ่ของผู้ใหญ่
นี่
สามใบ
อืมนะอืม
เบิ่งได้บัดเด้อ
หนึ่งสองสามเป๊ว
สี
มีหกแล้วอ่ะ 12 อ๋อ
่หกสองอ้าวเต็มข่อยเด้อน่ะ
เดี๋ยวมัน
อันนี้คือนี่ข่อยกินไปซื่อนี่ เรียบร้อยยายเจ้บัดนี้เจ้าเอามาโดด
เดี๋ยวอย่างเดียวกัน
จ่ายตัวหกสี่หกสูงเนาะ
นี่แสดง 2,000 บ่
หกสี่หกสูง
เออ
4,000เออเจ้า
แล้วพันหนึ่งจะจับ
อืม
จะใส่ไป
ลงไปใส่ตำเบิด
จะจับจะใส่ไป
นะกับไม่ได้กำไรหน่อยนึงแล้ว
จับแต่หกสูงไป
เออหกสูงกับหกเต็งหกเนาะ
ห่วยห่วย ข่อยลงเอียงสนามบ่หั่นน่ะ ข่อยลงหกสี่พันหนึ่ง
หกสี่1,000หรือ500
จำบ่
จะจับแล้วจับแล้ว
แบ่ง 500แบ่ง 500
อืม
หกสูงอีก500แม่นบ่
หกสูงอีก500
เออ
ไปหกสูงพันหนึ่งเนาะ
หกสูง500มันก็เป็น1,100เนาะ
1,500แหละ
พันหาทั้งทุนเอาไป
เออ เนี่ย
แต่นี่หกสี่500
3,000ลงทุน
3,000
เออใส่พอจบแล้วของข่อย
มันหกสูง 1,100
1,000 3,000
อืมแต่ยังมีคนเหมาซอย
บ่ได้บ่
ได้หกเนี่ยสามใบ3,000
ห
6,000เนี่ย
หนึ่ง เป็นหก3,000เปลี่ยนกันจ่ายเนาะ
อืม
ข่อยที่จ่ายหลายยามจ่าย
แต่ว่าเจ้ามือนี่บ่ได้จ่าย
อืมนี่ค่าจะยาว
เจ้ามือมีหน้าที่เขย่ากับกิน
อืม สูตรเป็นสูตร
เอา
เล็กลับ
สู้
เต็งสี่นะเจ๊
ตอนนั้นออก443
เอ้า
อืม
มาคือกัน
มา443แล้วก่อน
สี่สายสี่เลยเนาะ
643
สี่วันนี้บอกกันเลยมือเริ่มแข็งออกมา
เพิ่มอีกนะ 443อีกนะ กันโอมาหกมันก็มา334
มานี่เด้อ สี่สูง
มันสวนเยอะ
แผนกชวน
เออมันกักดีนะ
เด้งหาข่อย
กักแล้วเอาไม่เป็น
เอา เอา
เอา เบิดโซนนี่
กันไว้ก่อน กันไว้หาดู
บ่แต่หาสี่กับ43นะนอกนั้นเอาเบิดเลยมาใส่ตำสามกับตำสี่ยังละครึ่ง
ตำสามตำสี่
เออตัวเต็งในกัก43
เต็งนะ
กัก43เต็งนี่เต็งนี่กัก43
อืม
ตัวโต๊ะนะโต๊ะตำสี่กับตำสาม
นี่
แล้วก็ช่วงเราก็ดีใจอยู่แล้ว
ยังละครึ่ง
สองสามเออมีเข้ามาสูงแล้วต่ำเออ
สองสามเอาสองกับสามตำแล้ว
จ่ายอีกวะ
อันนี้กัก
ขึ้นบ้านไป
กักอันนี้กินได้เลยไปได้เลยได้
เออขึ้นบ้านไป
อันนี้กักตัวนี้ค่อยไป
เอา
เดี๋ยว
ไปกินเลย
กินไว้ค่ะ
ตำสี่กับตำสาม กินไปนะเอากินไปนะ
เธอจะตำสาม
มา เดี๋ยวตำสามเอา
เดี๋ยว
นี่อย่าตำนะ
เดี๋ยวต่ำไม่1,000ต่ำ3,000
โอ้พอดีเลย
เออ
เหี่ยวจะมือพอดีเกือบเลย
เอาโอเคเรียบร้อย
เอ้าถึงมือเขย่าฟรีซะนี่
อย่าไปเฮ็ดเพิ่มจุขวมมาต้องไปยุ่งกับคน
เอาสิมามาเนาะ
ตามสามเท่าไหร่500บ่
1,100โอ้ไปนะตำสามของเพิ่นบ่
ตามสามเท่าไหร่
เอาตำสามของข่อยเนาะ โอ้ยข่อยก็ลืมแล้ววะ
เดี๋ยวนั่นเลย
เอาตัวนี้ก่อนผม
เดี๋ยวต่ำก่อน
อย่าตำ
มาหา ต่ำ3,000
ตำ3,000
ตำสามข่อย500หรือ1,000ข่อยก็บ่ได้จื้อน้ำใดเจ้าจับไปจับไป ก็สิแบ่งพันน่ะมั้ง เพราะว่า ข่อยอยากมันก็มีแต่แบ่งพันมาเนาะ ตำสามพันหนึ่ง
แม่นบ่เอาคืนเด้อมื้อแดงเด้อคันผิดเด้อ
เออ ข่อยก็ว่าสิบ่เอาแหละเจ้าตำ
แดงมา 500นี่แหละมาเอาก่อน
500ก็500มา
เอา500
500ก็มา
เออนั่นประจำกันนะ
ข่อยก็บ่ทันได้จื้อดอกเพราะว่า
อืมยักไปยักมาเลย
500เท่าไหร่
500ก็ได้3,000รวมทุน
ไป
เว้ย500ก็ได้ 2,000 รวมทุน
ว่า 1,500 2,000กับคุณ
โอ้
2,000รวมทุน
จะลงมาลงมานี่เป็นไงนี่
เย่
ง่วยจักแล้วเนาะ
แม่มื้อแดงสิเบิ่งดอก
มีลงบ่
อย่าเล่นอย่าเล่นแน่นั่น
บ่บ่ลงบ่ลงต่ำเดียว
บ่แม่นแหมของข่อยมีลงบ่
บ่ข้อยว่าบ่มีหรอกมีแต่เจ้าเอาข้างบนลงมาแล้วข้อยว่า
มีลงอยู่ดอก
บ่
อืม ไปคิดว่าจั่งซั้นเนาะ
เอาไปซะนะ
มาจอเล่นอยู่ค้านที่ได้แหละ
บ่แล้วข่อยบ่ได้เล่น ข่อยเลยกักสี่สามนี่
เออ กักสี่สามก็คือบ่มีสามต่ำ
บ่มีสามต่ำเนาะ
โอเค โอเค ไป ไป ไป
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่
โทษสามสี่แล้ว
อย่าเด่น อย่าเด่น
สามสี่ซื่อ
โอเค
เอาได้ที่เอาของไป